เราก็มาติดตั้งเกลียวดันลูกที่สองนะคะ เป็นของ คุณพงษ์ทวี บ้านนาสีนวล ตำบลนาสีนวล อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารค่ะ ตัวนี้เป็นเกลียวดันพันไร่รุ่นดันลั่นทุ่ง ลูกค้าขยายปากเองค่ะ แต่อยากได้เกลียวดันกับเรา เราก็จัดให้ค่ะ ขอแต่ลูกค้าบอกสเปคปากค่ะ ลูกค้าจากขยายปากมาจากที่ไหนหรือทำเองอย่างนี้ โทรหาเราได้ค่ะ อยากให้เราทำเกลียวดันให้ ก็โทรมาได้เลย 061-6263232 อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนครค่ะ